สวัสดีค่ะ โค้ชแม่บุ้งผู้มั่งคั่ง Infinity ค่ะ หลายๆ คนตอนนี้นะคะกำลังประสบปัญหากันอยู่ใช่ไหมคะ บางคนตกงานว่างงานนะคะ หรือบางคนเนี่ยกำลังมองหาอาชีพใหม่ๆนะคะ ช่องทางใหม่ๆ วันนี้ค่ะแม่บุ้งมีช่องทางนะคะ ดีๆ ที่จะมาแนะนำแม่บุ้งคือแม่บ้านค่ะที่อยู่บ้าน แต่วันนี้สามารถมีรายได้นะคะ เข้ามานะคะ ทุกวันทุกอาทิตย์นะคะ กับแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Youpik ค่ะ Youpik คือแอปพลิเคชันนะคะช้อปปิ้งออนไลน์ 24 ชั่วโมง ซึ่งเป็นบริษัทเดียวกันนะคะ กับ Lazada เราเป็นบริษัทลูกของ Lazada นะคะ ทุกอย่างได้รับการสนับสนุนจาก Lazada ซึ่งนะคะแอปพลิเคชัน Youpik นะคะ สามารถให้ทุกๆคนค่ะเข้ามานะคะ เป็นสมาชิกหรือเข้ามาดาวน์โหลดแอปฟรีได้เลยนะคะ ผ่าน App Store หรือ Play Store พิมพ์คำว่า Youpik YOUPIK นะคะ กดลงทะเบียนด้วยเบอร์มือถือ และใส่คำเชิญของเพื่อนๆค่ะ เพื่อรับคูปองส่วนลด 30 บาท หลังจากนั้นค่ะ เมื่อเรานะคะเป็นสมาชิกฟรีแล้วเราสามารถมาช้อปปิ้งสินค้าในแอปพลิเคชัน Youpik ที่มีมากกว่า 200,000 รายการ เป็นแบรนด์นะคะดังนะคะ ระดับโลกและเป็นสินค้านำเข้านะคะ โดยตรงจากผู้ประกอบการ ซึ่งสินค้าที่นี่จะถูกกว่าห้างข้างนอกและร้านค้าข้างนอก 10-30% และยังไม่พอค่ะ ยังสามารถให้นักช็อปทุกคนค่ะ อัพสถานะตัวเอง สร้างรายได้และมีรายได้ค่ะ เกิดขึ้นจากการช้อปปิ้ง ซื้อกินซื้อใช้ของอุปโภคบริโภคค่ะ ที่เราจำเป็นจะต้องซื้อในทุกๆวัน ด้วยการค่ะ อัปเกรดสถานะด้วยการที่เราซื้อสินค้าหมวด Youpik Choice 1 รายการค่ะ มีสินค้าในช่วงโปร 499 และถ้าไม่ใช่ช่วงโปรก็คือ 999 นะคะ เลือก 1 รายการค่ะ เมื่อเราเลือกนะคะ 1 รายการเรียบร้อยแล้ว เราชำระเงินจะได้รับรหัสคำเชิญเป็นของตัวเองค่ะ ซึ่งรหัสคำเชิญที่เราได้รับนี้จะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตเลย ไม่ต้องมารักษายอด ไม่ต้องมารักษาอายุรายปีใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ เมื่อเรามีรหัสแล้วก็สามารถเริ่มนะคะ มีรายได้ทันทีเลยจากการช้อปปิ้งในครั้งต่อไปค่ะ รหัสตัวนี้นะคะ เราสามารถช้อปปิ้งนะคะ แล้วได้เงินคืนค่ะ 10-30% จากสินค้าที่เราช็อปในห้าง Youpik และยังไม่พอค่ะ เราสามารถนะคะเป็นนักโปรโมท โดยการโปรโมทแอปพลิเคชัน Youpik นะคะ เชิญชวนเพื่อนๆค่ะ ให้มาช้อปปิ้งผ่านแอป Youpik ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ซึ่งสินค้าที่นี่นะคะ เราบอกต่อเพื่อนได้เลยว่าสินค้าที่นี่ถูกจริงคุณภาพดีนะคะ เป็นแบรนด์ 100% และนำเข้านะคะ โดยตรงจากผู้ประกอบการ และเมื่อเราบอกต่อเพื่อนๆนะคะ เขาสนใจนะคะที่จะมาช้อปปิ้งที่ Youpik โดยต้องการได้รับเงินคืนนะคะ จากการช้อปปิ้งคือได้รับ cashback นั่นเอง เราบอกต่อไปเราก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นค่ะ เมื่อมีเพื่อนนะคะเขาสั่งซื้อสินค้าในหมวด Youpik Choice ทันทีเลยค่ะ วันนี้นะคะแม่บุ้งก็มาบอกต่อโอกาสดีๆ ให้ถ้าหากใครที่สนใจนะคะ ที่จะเข้ามาช้อปปิ้งของดีของถูกในแอปพลิเคชัน Youpik หรือต้องการนะคะที่จะเข้ามาสร้างรายได้นะคะ สร้างนะคะ ธุรกิจนะคะ มาเป็นเจ้าของธุรกิจร่วมกันนะคะกับ Youpik ง่ายๆนะคะ ก็ทักนะคะคนที่แชร์คลิปนี้นะคะ ใส่รหัสคำเชิญของคนที่แชร์ หรือถ้าหากนะคะไม่รู้จะใส่รหัสคำเชิญใคร ไม่รู้จะติดต่อใครก็สามารถทักแชทแม่บุ้งมาได้นะคะ ซึ่งรหัสนะคะของแม่บุ้งก็จะวางไว้ใต้คลิปนี้นะคะ สนใจก็ติดต่อมาเลยนะคะ มาโหลดแอป Youpik มาช้อปปิ้งแล้วมีเงินคืนสร้างรายได้ไปด้วยกันเยอะๆนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ติดตามกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ